สำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุรินทร์ได้จัดโครงการส่งเสริมเกษตรกรให้เลี้ยงปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ นั่นคือปลาบึก เนื่องจากปลาบึกเป็นปลาที่ต้องการแหล่งเลี้ยงที่สมบูรณ์ มีน้ำตลอดปี และบ่อเลี้ยงมีขนาดใหญ่พอสมควร จึงมีเป้าหมายส่งเสริมให้เกษตรกรชาวสุรินทร์เลี้ยงปลาบึก โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง เพื่อให้สอดคล้องตามแผนบูรณาการและพัฒนาด้านการเกษตรของจังหวัดสุรินทร์ ภายใต้ชื่อโครงการที่มีชื่อว่า ปลาบึกสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวสุรินทร์ได้รู้จักและมีการเลี้ยงปลาบึกมากขึ้น โดยเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรในกลุ่ม Smart Farmer และเกษตรกรทั่วไปที่มีความพร้อมและมีความสนใจ นำไปสู่การพัฒนาการเลี้ยงปลาบึกให้เป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญอีกตัวหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ในแถบอีสานใต้ต่อไป
ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบอกสลาม
ในส่วนของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดร่วมกันกับสำนักงานประมงจังหวัด สามารถเพาะพันธุ์ปลาบึก จากพ่อแม่พันธุ์ซึ่งเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เนี่ยเสริมสาหร่ายสไปรูลีน่าเนี่ยซึ่งเป็นสาหร่ายที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เพื่อที่จะให้เขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งข้อมูลในเชิงวิชาการเหล่านี้ หลังจากที่เสร็จสิ้นการวิจัยทดสอบเนี่ยทางเราก็จะนำเสนอเป็นองค์ความรู้เนี่ยผ่านเว็บไซต์ของศูนย์ ซึ่งผู้สนใจทั่วๆไปหรือเกษตรกรเนี่ยสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงศักดิ์ชัย
สวัสดีครับ
คุณลุงคะ คุณลุงซื้อพันธุ์ปลาบึกมาจากที่ไหนคะ
ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในระยะเวลา1 ปีนั้นปลาบึกที่จากการตรวจสอบในวันนี้พบว่าปลาบึกมีความมีน้ำหนักประมาณ10 กิโลนะครับก็ถือว่าปีนั้นคุ้มค่าสำหรับเกษตรกรนะครับในเรื่องของการเลี้ยงปลาบึกครับ
คุณลุงเลี้ยงปลาบึกมากี่ปีแล้วคะ
เลี้ยงมา2 ปีแล้วครับ
คุณลุงนำพันธุ์ปลาบึกนี้มาจากที่ไหนคะ
มาติดต่อประมงอีกผมจะเอามาลงอีกครับเพราะว่ามันโตเร็ว
แล้วมีการนำมาบริโภคแล้วมีจำหน่ายด้วยไหม
จำหน่ายอยู่ครับจำหน่ายที่ตลาด
ต้องรำตักกะแตนตำข้าวนี่นะ
แบบนี้สมาชิกในครอบครัวก็ยิ้มได้เลยใช่ไหมคะ มีอาหารอร่อยๆเพิ่มมาอีกเมนูหนึ่งไม่ต้องซื้อหาจากตลาดให้เสียสตังค์แถมคุณลุงก็ยังภูมิใจที่สามารถเลี้ยงปลาบึกไว้ทานเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับปลาบึกที่เพาะเลี้ยงได้ในจังหวัดสุรินทร์นั้น ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุรินทร์ได้เพาะขึ้นมาจากพ่อแม่พันธุ์ที่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์ ส่วนหนึ่งที่ศูนย์วิจัยพัฒนาและประมงน้ำจืดสุรินทร์เพาะได้นั้นจะไปนำไปปล่อยใน แหล่งน้ำสาธารณะ อีกส่วนหนึ่งจะ จำหน่ายให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งสำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการส่งเสริมเพื่อให้เป็นทางเลือกของเกษตรกรอีกทางหนึ่ง ผลปรากฏที่ผ่านมานั้นใน1ปีเนี่ยครับเกษตรกรสามารถเลี้ยงปลาได้ขนาดเฉลี่ยแล้วประมาณ 5-6 กิโลกรัมต่อตัวต่อปี ทำรายได้ให้เกษตรกรเป็นอย่างมากนะครับเพราะเกษตรกรสามารถนำไปจำหน่ายได้ ในราคากิโลกรัมละ100 บาทเป็นอย่างต่ำนะครับ จากโครงการนี้เนี่ยครับก็ ทางสำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ก็จะนำไปเผยแพร่ให้เกษตรกร เลี้ยงมากขึ้นเพื่อว่าจะเป็นการให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อไปครับ
ตั้งแต่แรกพบสบตา